พระรัตนตรัย คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สามสิ่งนี้เท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของเรา ในยามที่มีทุกข์ ก็สามารถพึ่งท่านได้ ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข เมื่อมีสุขแล้ว ถ้าระลึกถึงรัตนะทั้งสามนี้ ก็เพิ่มเติมความสุขได้ เพราะพระรัตนตรัยเนี่ย เป็นแหล่งรวมแห่งความสุขความบันเทิง ความเบิกบานใจซึ่งมีอยู่ ภายในตัวของเราทุกๆคน หากทุกคนในโลก เข้าถึงสรณะอันสูงสุดนี้ได้ ความทุกข์ทั้งหลายก็จะดับหมด เพราะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ที่ท่านเรียกว่า เอกันตะบรมสุข คือเป็นสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี้ได้นะ ต้องทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเดียวเท่านั้นแหละ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทว่า ตัสมาวินัยมัจเฉรัง ทัชชาทานังมลาภิภู ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุคคล ควรกำจัดความตระหนี่ อันเป็นสนิมในใจ ให้ทานเถิด เพราะบุญทั้งหลาย ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า การให้น่ะ เป็นอริยประเพณี ที่ผู้รู้ทรงสรรเสริญ แม้เราจะรู้ว่าการให้ทานน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่การนำทานที่จะให้ได้ผลมาก เป็นมหาทานบารมีนั้น จะต้องรู้ วิธีการให้ทานที่ถูกต้อง และถูกเนื้อนาบุญด้วย การทำทานที่จะให้ได้ผลมาก ใจของเราน่ะ จะต้องใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ทานนั้นจึงจะเป็นมหาทานบารมี เป็นมหคตกุศล เป็นกุศลใหญ่ ที่จะนับจะประมาณไม่ได้ การให้ทานที่ได้บุญมาก ทั้งผู้ให้และผู้รับต้องมีความบริสุทธิ์ และวัตถุทานก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย คือ ได้มาด้วยความชอบธรรม ยิ่งถ้าเป็นผู้รับเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยภายใน ผลบุญที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นอสงไขยอัปปมาณัง คือ ไม่สามารถจะคำนวณได้ ว่าได้บุญเท่านั้นเท่านี้ แม้ว่าผู้รับเนี่ยยังไม่หมดกิเลส แต่ถ้าตั้งใจปฏิบัติ เพื่อให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส คือ มุ่งกำจัดราคะ โทสะ โมหะให้หมดสิ้นไป มหานิสงส์นั้น ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างไม่มีประมาณ เหมือนอย่างนายบุญชาวนา ได้เปลี่ยนฐานะ จากนายบุญชาวนา เป็นปุณณเศรษฐี หรือธนเศรษฐี ก็เพราะอานุภาพบุญที่เกิดจากการให้ทาน ด้วยจิตที่เลื่อมใส และก็ทำถูกเนื้อนาบุญนี่เอง เพราะฉะนั้น ในวันนี้ เรามารับฟังชีวประวัติของปุณณเศรษฐี ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ประจำกรุงราชคฤห์กันนะจ๊ะ ในอดีต มีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง สามีออกไปไถนาแต่เช้าตรู่ทุกๆวัน ส่วนภรรยาจะทำอาหาร และนำไปส่งให้ที่ท้องนา ในวันนั้น พระสารีบุตรเถระ ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆเดินบิณฑบาตผ่านมา ภรรยาของนายบุญ ซึ่งกำลังนำอาหารไปให้สามี พอได้เห็นพระก็บังเกิดความเลื่อมใส อยากจะทำบุญกับพระเถระ นางได้คิดไปว่า บางวัน เราอยากจะทำทาน แต่ก็ไม่มีไทยธรรม เพราะต้องหาเช้ากินค่ำบางวันมีไทยธรรมแล้ว แต่ก็ไม่มีพระมาโปรด ตอนนี้ ไทยธรรมของเราก็มีพร้อมแล้ว พระก็มาโปรดแล้ว เราควรทำบุญวันนี้แหละ ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระเถระ จึงน้อมถวายอาหารมื้อนั้นแด่ท่าน ในขณะที่เอาข้าวใส่บาตรด้วยความเลื่อมใสนั้น ก็ตั้งจิตอธิษฐานให้พระเถระ ได้ยินว่า ด้วยบุญที่ได้ถวายทานครั้งนี้ จงดลบันดาล ให้ดิฉันพ้นจากชีวิต ยากเข็ญในโลกนี้ด้วยเถิดเจ้าข้า พระเถระท่านก็ให้พรสั้นๆว่า อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวัสมิจตุ ขอให้สมปรารถนาในทุกเรื่อง นางก็ชื่นใจ ปีติ ขนลุกชูชันทีเดียว เบิกบานใจมาก ไม่กังวลว่าสามีจะหงุดหงิดหรือเปล่า แล้วได้กลับบ้านไปเตรียมอาหารมาใหม่ เพื่อจะนำไปให้สามี ที่รอคอยอยู่กลางทุ่งนา สามีกำลังเหน็ดเหนื่อย และกำลังหิวมาก ภรรยาพอเห็นสามีกำลังเหนื่อยก็ส่งยิ้มไปก่อน และพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ หาน้ำหาท่าให้ดื่ม พอจิตใจสบายดีแล้วก็จัดอาหาร ให้รับประทาน แล้วก็พูดว่า วันนี้ที่มาส่งช้าน่ะ เพราะฉันเตรียมอาหารมา ตั้งใจว่าจะนำมาให้พี่นี่แหละ แต่เผอิญเจอพระเสียก่อน ผิวพรรณท่านเปล่งปลั่งผ่องใสเหลือเกิน ฉันเห็นแล้วจึงอยากทำบุญ ก็เลยเอาอาหารใส่บาตร ทำบุญไปจนหมด จึงต้องกลับไปทำมาให้พี่ใหม่ พี่ตั้งจิตอนุโมทนาด้วยเถอะนะ นายบุญ ก็ใจบุญสมชื่อ แม้จะเหน็ดเหนื่อยมา พอได้ยินข่าวบุญ ก็สาธุ บอกว่า ดีแล้วน้องเอ๋ย ที่ได้ตักบาตรพระ เพราะเมื่อสักครู่ พี่ก็ได้ถวายน้ำ และไม้ชำระฟันแก่ท่านไปเหมือนกัน โดยจิตอันเลื่อมใสนั่นแหละ กระแสทานแห่งบุญ จึงส่งต่อมาถึงในบุญทันที หลังจากทานข้าวเสร็จ ก็ศีรษะหนุนตักภรรยา นอนพักผ่อนอยู่ครู่หนึ่ง ตอนนั้นใจสบายทีเดียว พอลืมตาขึ้นมามองดูนาที่ไถไปเมื่อเช้า พื้นดินก็ได้กลายเป็นทองคำไปหมด นายบุญจ้องมองดูด้วยความตะลึง แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเนี่ย จึงถามภรรยาว่า น้องเห็นไหมนั่นอะไรเนี่ย บริเวณที่พี่ไถนาเมื่อเช้า มันกลายเป็นทองคำเหลืองอร่ามไปหมดแล้ว แม้ภรรยาก็มองเห็นเช่นเดียวกัน จึงไปเอาก้อน